สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม อ่านว่าอะไรนะ gogh ใช่ไหม gogh Focus with your avatar นะครับ ก็ผม ผมเห็นหลายคนแบบว่า เห็นห้องคนญี่ปุ่นอะเนาะเขาแบบว่าเอาจอเอาสกรีนโปรเจคเตอร์เนี่ย ไปไว้ที่พื้นได้ ผมก็ไปหาวิธีมาว่ามันทำยังไงนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาลองทำคลิปสอนดูนะครับว่ามันทำยังไง โอเคครับ โอเค ก่อนอื่นเราก็ทำห้องเปล่าก่อนนะครับ เป็นห้องเปล่าๆเลยเนาะ แล้วก็แน่นอนว่าเราก็ต้องเข้า Edit ก่อน วิธีที่ผมเห็นเขาทำกันนะครับ ก็ใช้ชั้นติดผนังอันนี้เลยนะ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ ต่อไปน่าจะเป็นทีวี ทีวีแบบว่า อ่า ไม่ใช่อันนี้สิ ทีวีตั้ง ตั้งกับชั้นได้เลยครับ แล้วต่อไปเราก็หมุนทีวีใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็เอาจอโปรเจคเตอร์ หรือไม่ก็ใช้เป็นผนังก็ได้นะครับ ผนังอยู่บนนี้เนาะ โอเค ใช้ผนัง อ่ะ ผมเป็นสีอื่นแล้วกันจะได้ดูง่ายๆ เสร็จแล้วผนังเนี่ยมันก็จะ มันจะเอาไว้ติดอะไรที่มันเป็นแบบว่าติดผนังเนาะ อย่างเช่นเราอยากจะเอาจอมาติดอะไรงี้ก็ได้นะครับ โปรเจคเตอร์ใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็หมุนอันนี้นะครับ แล้วเราก็ย้ายมันลงไปกับพื้น ผมรู้สึกว่าเราจะ จะเล็งให้มันอยู่ติดพื้นเลยไม่ได้เนอะ เราต้อง ต้องพยายามเองเลย ก็คือปิด ปิดไอ้นี่หน่อย มันอาจจะต้องเล็งหน่อยเนาะ เท่านี้เราก็จะเอาจอโปรเจคเตอร์มาติดอยู่ที่พื้นได้แล้วนะครับ ผมเห็นห้องคนญี่ปุ่นนะ เขาแบบว่าทำเป็นเหมือนเป็นคลื่นทะเลอะไรอย่างนี้เลยเนาะ แล้วแบบว่า เหมือน เหมือนมันเป็นอยู่ริมทะเลครับ แล้วก็มีคลื่นสาดเข้ามาในห้องเลย มันสวยมากเลยนะครับ อ้อ แล้วก็เห็นห้องคนญี่ปุ่นหลายห้องมากเลยที่ เอา เอาเฟอร์นิเจอร์ไปวางไว้นอกหน้าต่างนะครับ วิธีมันง่ายกว่าที่คิดเราคิดก็คือใช้พรมครับ อันนี้เก็บก่อน ใช้พรมเนาะ อ่ะ สมมุติว่าอันนี้เป็นพรมหลักใช่ไหมครับ แล้วเราอยากจะต่อพื้นที่ออกไปข้างนอก เราก็เอาพรมเนี่ยมาวางต่อกันอีกที เนี่ยให้มันอยู่ข้างบนกันอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะต่อมันออกไปได้ สมมุติว่าเราอยากเอาอันนี้มาไว้บนนี้ เราก็เอามันมาวางข้างบน เดี๋ยวผมปิดนี่ก่อน มันก็จะอยู่ข้างบนแล้วใช่ไหมครับ นี่ เราก็ขยายมันออกไป เราก็จะได้พื้นที่เพิ่ม บนพรมเนี่ยสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้เหมือนแบบวางบนพื้นปกติเลยนะครับ จริงๆมันใช้พรมอันอื่นน่าจะเนียนกว่านี้นะ สมมติว่าเราจะวางเก้าอี้ใช่ไหมครับ อ่ะ สมมติแบบนี้เนาะ เราก็ขยับมันออกไปได้เลย ทีนี้เราก็ทำเป็นห้องโซนด้านนอกได้เลยนะครับผม ผนังก็เหมือนกันนะครับ เราใช้เป็นผนังอันนี้เนาะ สมมติว่าเป็นอันนี้ แล้วเราก็ติดต่อไปเรื่อยๆได้เลย แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมครับ ต่อมันออกไปเรื่อยๆ เราสามารถเอาอัน อันเนี้ยขยายออกไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณวิธีใน Discord เกมด้วยนะครับ มีคนมาช่วยตอบผม หลังจากผมสงสัยมานานว่ามันทำยังไง โอเคครับ จริงๆมันมีอีกหลายวิธีนะที่แบบว่า อ่า เราเอาพวกชั้นพวกเนี้ยมาลองมาวางแล้วก็ต่อมันเรื่อยๆ ให้มันกลายเป็นอะไรที่แบบว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้แต่มันก็เป็นไปได้ <laughs> คิดแล้วก็ตลกดีนะครับ ขอโฆษณาหน่อยนะครับ มีกลุ่มของเกมนี้อยู่ใน Facebook แล้วนะ เข้าไปพูดคุยแล้วก็ แล้วก็ อ่า มาแบ่งปันไอเดียในการตกแต่งห้องกันได้นะครับ นี่ แล้วก็เอารูปใส่ได้เลยนะครับ นี่ผมใส่ภาพกิฟเป็นตัวอย่างเนาะ โอเค ถ้าอยากต่อเราก็ต้องมาต่อทีละอันเอง วิธีปิดตรงนี้แล้วก็เอาอะไรมาบังเนาะ เวลาทำห้อง โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับ มาเล่นเกมนี้กันเยอะๆนะ